ไหนดู stat หน่อยดิ โอเคครับ ไป รอพร้อมลั่นครับ รอเปิดเลยน้องรัก มาดิ โอ้โห ออกปะ โอเคครับ พร้อมลั่นครับ พร้อมลั่นครับ ดูดิ เท่าไหร่ ออกไหม อุ้ยคันนี้แหละครับ อุ้ย เสียวว่ามาดิ มาดิ โอ้ ไอ้เหี้ย กูเบื่อว่ะ โอ้ แม่งเอ้ย โอ้ย แม่ง โอ้ย
หมดความหวังนั่งน้ำตาริน ข้าวปลาไม่กิน
กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Playerz นะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่ในเกม Racing Master นะครับ เฮ้ย วันนี้เราห่างหายกันไปแบบว่าโอ้โห3 วันเลยนะครับผมเป็นไงครับ คิดถึงกันไหมครับ เริ่มต้นเดือนใหม่กันแล้วนะครับ วันนี้นะครับวันที่1นะครับ ก็ให้ทุกคนก็ขอให้ทุกคนนะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับ มีก็ขอให้ทุกคนนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ มีความสุขกับเดือนใหม่นะครับ วันนี้วันที่1แล้วนะครับผมก็ยินดีด้วยนะครับผมโอ้ยเราเริ่มต้นเดือนใหม่กันแล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับผมเนี่ยทำคลิปของรถ007ไว้ละแต่ทีเนี้ยมันตังหงิดใจครับวันที่9เนี่ยก็ใกล้จะมาแล้วครับแล้วก็รถคันใหม่ครับครึ่งหลังครับแต่ผมเนี่ยอยากจะทำคลิปนี้ครับเพราะว่าอะไรรู้ป่ะหนึ่งเลยคือรถที่ทุกคนอาจจะได้เปิดเนี่ยนั่นก็คือเจ้าคันนี้ครับ โอ้สวยมากครับ GTR R32 ของเราครับเป็นไงคือบอกเลยครับว่ามันเป็นรถที่น่าเก็บมากๆเลยครับสำหรับส่วนตัวนะส่วนตัวเนี่ยการขับหรือว่าการควบคุมอัตราเร่งหรืออะไรเนี่ยผมค่อนข้างที่จะชอบมันมากเลยนะครับแล้วก็รู้สึกว่าชอบพอๆกับ R34 เลยนะครับอันนี้ผมก็ได้ทำการแต่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็หล่อเลยนะครับบอกเลยนะครับใครมีติด ID นี่คือเท่มากหล่อมากเลยนะครับถามว่าทำไมผมถึงว่าเป็น R32 ใช่ไหมครับ class standard นะครับตอนนี้ที่ยังไม่เข้าใช่ไหมมันก็มี S2000 Diablo ครับผมคิดว่าอาจจะเป็น R32 แล้วล่ะครับเพราะว่า R32 เนี่ยใน class standard จริงๆอ่ะมันควรมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วแต่ว่าเกมเนี่ยเขาโยกไปนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเอามากี่โมงแต่ทีเนี้ยผมคิดว่าครึ่งหลังเนี่ยอาจจะเป็น R32 อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวผมนะครับใครคิดว่าเป็นคันอื่นเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าเป็น R32 นะครับไม่น่าจะมีคันไหนแล้วแต่ก่อนอื่นเลยนะครับเรามาดู stat แล้วก็การอัพการจูนดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงนะไปครับหลังจากอัพมานะครับคนที่จะเล่น 1-1 นะครับก็ดูไว้เลยนะครับ top speed เนี่ยให้มาที่ 5.6 นะครับอัตราเร่งเนี่ยให้มาที่ 7.6 ก็ถือว่าโอเคเลยนะสำหรับอัตราเร่งนะครับสำหรับคันนี้นะก็โอเคครับไม่ได้แย่ไม่ได้อะไรเลยแล้วก็คือโอเคเลยอ่ะผมชอบเลยนะครับ drift มุมแคบเนี่ยให้มาที่ 9.0 ก็คือถามว่าทำไม drift มุมแคบมันเยอะใช่ไหมเจ้าคันนี้ครับเวลาเล่น drift แบบว่า 45 องศาเล่นเขียวๆหรือเหลืองๆไหลๆเนี่ยบอกเลยครับว่าไปไวมากแต่ถ้าเราไปเล่นโค้งมุมกว้างเมื่อไหร่เนี่ยที่ให้มาที่ 6.0 เนี่ยบอกเลยครับว่าอืดมากๆครับเกรดแดงเลยคืออืดเลยครับเป็นทั้งตระกูลเลยครับทั้งตระกูล R เลยครับไม่ว่าจะเป็น R32 R34 ก็อีก1คันแล้วก็มี R32 ครับอีกคันหนึ่งใช่ครับอันนี้ต้องระวังครับพยายามอย่าเล่น drift แบบว่าวาดโค้งยูกับมันครับไม่งั้นมันอืดเลยต่อมาครับจะเป็นเลี้ยวครับให้มาที่ 9.6 บอกเลยครับคันนี้เลี้ยวดีมากครับทุกอย่างเนี่ยผมชอบมากเลยครับไม่ว่าจะเป็นอัตราเร่งเรื่อง top speed เลี้ยวแล้วก็ drift มุมแคบครับผมชอบสุดๆครับแล้วก็หล่อด้วยครับคันนี้แต่งยังไงมันก็หล่อครับมันหล่อสุดๆเลยครับสำหรับ GTR-R32 นะครับก็ผมอยากจะแนะนำนะครับถ้าจะเปิดนะครับก็แนะนำอยากให้เปิดสัก1เม็ดแต่ถ้า0เม็ดก็ได้ครับไม่เป็นไรแต่อยากให้1เม็ดถ้าอยากจะเปิดแนะนำจริงๆเลยนะครับร้าน Wizzard Gaming ครับบริษัทรับเติมเกมที่ขึ้นชื่อในเรื่องการบริการเติมเกมราคาถูกไม่ว่าจะเป็นเกม PUBG RoV Free Fire และเกมอื่นๆอีกมากมายแต่ที่ขาดไปไม่ได้นั่นก็คือ Racing Master เพราะตอนนี้นะครับทางร้าน Wizzard Gaming เนี่ยมีโปรโมชั่นต้อนรับซีซั่น3นะครับไม่ว่าจะเป็นการเติมเพชรลุงเติม pass หรือแพ็คกุญแจแดงนะครับและไม่ต้องกลัวว่าจะโดนโกงเพราะว่าทางร้านได้ทำการจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าเรียบร้อยแล้วแค่คิดจะเติมเกมแบบเติมเร็วตอบไวนึกถึงเราที่ Wizzard Gaming ครับอุ๊ยเกือบลืมเปิดตลอด 24 ชั่วโมงนะเติมแพ็คกุญแจครับรอเติมแพ็คกุญแจได้เลยครับแพ็คกุญแจนะครับเอามาแค่เม็ดเดียวก็พอแล้วครับเหลือแหล่อยู่ได้หูขับมันครับ R32 เป็นคันที่ขับสนุกอีกคันหนึ่งเลยไปครับลุยกันเลยผมจะเล่นเป็น2332ครับ ไปครับ R32 ของเราครับพร้อมลั่นครับ ขับเพลินมากครับบอกเลย ทุกอย่างโอเคหมดแล้วครับ ดิฟมุมกว้างช้าอืดไม่เป็นไรครับไม่ใช่ปัญหาของเรา
キング見参ですね。
เนี่ยครับ โอเคครับ นี่ เนี่ยครับ เข้าดีๆนะเข้าดีๆนะ อย่าเข้าแบบวาดโค้งนะคนดูอืดเลยนะ
タイミングよくカウンターを当ててマシンを安定させるのよ。
นี่ โอเคครับ ขับเพลินมาก ชอบมาก
必ず勝てます。自信を持って。
เทียบกับ R34 ผมให้ความแรงของ R34 ครับแรงกว่า จากที่ผมลองเล่นมา แต่การควบคุมนะครับไม่ต่างกับ R32 เลยครับ จะมีต่างกันแค่เรื่องมุมกล้องอย่างเดียว <laughs> ผมชอบมากอ่ะ ฟังเสียงนี่คนดู
いい感じです。このままトップをキープしましょう。
ครับ แค่เลี้ยวเฉยๆมันก็พ้นแล้วอ่ะเนี่ย ค่าเลี้ยวมันดีมาก R32 ไปครับสำหรับ R32 ของเรา ก็บอกเลยครับว่าเป็นรถที่ ดีครับก็ถามส่วนตัวผมเนี่ยผมให้อยากให้ดีมากๆไปเลยนะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะขับโอเคทุกอย่างเลยอะ เรื่องการเลี้ยวเรื่องการ drift หรืออะไรก็ตามนะครับดูดิ เนี่ยเราเล่น drift เขียวๆกับมันนะครับอย่าไปเล่นแดงกับมันมากนะหรือไปวาดโค้งนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันอืด เนี่ยครับ โอ้มันเป็นรถคันที่แบบเล่นง่ายสุดๆเลยครับ เข้ามือแบบสุดๆแน่นอนอะ ดูดิแค่เลี้ยวเฉยๆเนี่ยคนดูพ้นแล้วอะ ค่าสเตียมสูงนะครับ โอเคครับ ก็ขับสนุกครับ R32 ก็อยากให้เปิดครับ
あなたならできるわ。マーカーの位置でサイドブレーキ。
ลองดูก่อนก็ได้ถ้าไม่ชอบ แต่สาย JDM นี่ต้องเปิดแน่นอนครับบอกเลย เนี่ยครับโอ้โหเลี้ยวเฉยๆเองนะเนี่ย เนี่ยครับต้องระวังนะถ้าเล่นแดงมันเมื่อไหร่อืดเลยครับ
ドリフトでスピンしそうになったら、急いでカウンターを当てて車体を安定させるのよ。
ขับสนุกมาก มี1เม็ดนี่ก็ดีแล้วครับใช่แค่1เม็ดก็พอครับ0เม็ดก็เล่นได้นะเนี่ยผมก็เล่น0เม็ดนะก็โอเคเลย
ロケットみたいなスピードですね。
โอ้โห ไปครับ โอ้ขับเพลินมาก อือหือ โอเคครับ
角度がつきすぎたら
สนุกสุดๆ
急いでカウンターを当てて車体を安定させるのよ。
โอเคครับ อือหือ โอเคครับโอ้ รถเป็นรอย ไปครับ ลุยกัน เดี๋ยวครับ ตรงนี้ก็เข้าลึกๆนะครับคนดู นี่เห็นปะมันจะมาตรงนี้ง่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Extreme หรือ Sport นะถ้าเข้าลึกเนี่ยมันจะมาตรงนี้ง่ายนะ มันจะเข้าง่ายใช่
大丈夫です。絶対勝てます。
โอ้โหเครื่องระเบิดอ่ะผมบอกเลย เรื่อง top speed นี่ก็ยังไม่ค่อยไหวกับ Z4 เหมือนเดิมเลยนะครับ Z4 นี่มันแรงจริงครับ โอเคเดี๋ยวมาดูกันครับว่าโค้งยูเทิร์นผมจะรอดเปล่า
もうすぐ追いつきます。
โอ้ย รอดได้ไงอ่ะ โอเคครับรถไม่ดับจับไม่ได้ครับ32ของเรา ครับอย่าเล่นแดงกับมันนานนะมันอืดนะครับ เพราะว่า โค้งกว้างเนี่ยมันอืดนะครับ
ドリフトでスピンしそうになっても慌てないで。タイミングよくカウンターを当てるのよ。
ประมาณนั้น โอเคครับ เรามาดูนะครับว่าจะไหวกับตัวเต็งหรือเปล่า แต่มันแรงกันทั้งนั้นเลยว่ะ โอเค ไว้ใจอัตราเร่ง GTR ก่อนครับ แบบสเตียไป
このままトップをキープしましょう。
โอเคครับได้อยู่ ดันไปครับโอเค ดันไปครับดันยาวครับ
ドリフト中は
โอเคสวยงามครับ
ステアリング操作に注意して。角度がつきすぎたら急いでカウンターを当てる。
ตอนนี้ระวังนะคนดูอืดนะ ต้องเล่นดีๆนะตรงนี้ ไม่ต้องยูเทิร์นมากนะคนดูเดี๋ยวอืด โอเคครับ โอเคครับสวยงามครับหงจิ้งของเรา โอเคครับตอนนี้เรามาเจอเป็นด่านเขาฮารุนะครับก็เป็นด่านบ้านเกิดเมืองนอนของทาคุมิเลยครับเจอกับรุ่นน้องครับ GTR R32 ครับแล้วก็มีเดียโบรครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่า ผมจะ ไหวหรือเปล่านะครับสำหรับ R32 ในการโค้งยูเทิร์นด่านนี้นะครับก็บอกเลยนะครับว่าอืดมากๆเลยครับต้องระวังนะแล้วมี R32 มาอีกหนึ่งคันครับไปครับลุยกันเลย แล้ว Z4 ไปแล้วครับ Z4 หรือ S2000 วะนะ โอเคครับ
驚異的なスピードです。
ระวังนะครับคุณดู โอเคครับได้อยู่ เฮ้ย สะกิดนิดนึงครับ โอเคครับมันเล่นโค้งยูเทิร์นมากไม่ได้ครับ
ドリフトでスピンしそうになったら
ระวังครับคุณดูมันอืดครับ
すぐにカウンターを当てるのよ。
โอเคครับ พยายามเลี้ยวโค้งไปให้ได้ครับโค้งยูเทิร์น โอ้ย ได้อยู่ครับ บ้านเกิดเมืองนอน โอเคครับได้อยู่ สวยครับ
諦めないで。あとちょっとで追い抜けます。
เนี่ยเห็นปะอืดเลยครับ เนี่ยต้องระวังครับแต่ยังได้อยู่ อัตราเร่งมันโอเคอยู่ครับ โอเคครับ
もうすぐトップに追いつきます。
ไป ได้อยู่ ไปครับบ้านเกิดเมืองนอนของเราครับ ใครที่จำได้นะครับ R32 เคยขับมาแข่งกับทาคุมิที่นี่นะ จำได้ปะในเรื่อง Initial D อ่ะ จำได้ดี
ぴったり後ろについて追い抜きましょう。
โอเคเดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะไหวกับ R34 หรือเปล่า เฮ้ยพี่จี้มาแล้วนะน้องเอ้ย เฮ้ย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  โอเคครับ โอเคครับสวย เรียบร้อยเอ้าแล้วพลาดครับชนเรียบร้อยครับ โอเคครับแล้วตานี้เรามาเจอกับเฟียส500ครับ บอกเลยครับว่าอุ๊ยแต่ว่า GTR ชอบด่านนี้ครับขึ้นเขาครับสำหรับด่านฮารุนะ โอเคครับได้อยู่บอกเลยครับด่านนี้ผมชอบมากครับสำหรับ GTR 32 ขึ้นเขาครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแรงมากเลยครับ เดี๋ยวดูนะครับว่าทำไมมันถึงแรงนะแต่ว่าเฟียสมันแรงจริงครับ เฟียสนี่แจก ECU ไปประมาณ 2 หรือ 3 แล้วมั้งเนี่ย
しっかりね。
ไปครับแต่ว่าเราดูกันครับ
スピンさせちゃダメよ。
ว่าผมจะไหวหรือเปล่า โอเคครับ ได้อยู่ครับ โอเค เฟียสแรงจริงๆ และข้างหลังมีอีโวตามมาครับแล้วก็อีไมล่าอีก1คันครับ แต่ไม่ขนามือผมครับผมบอกเลย โอเคครับ โอเคครับ
ドリフトでスピンしそうになったら、
R32 ขึ้นเขาโหดครับผมบอกได้เลย
できるだけ早くカウンターを当てるのよ。
มาเด้ โอ้ยแต่เฟียสแม่งแรงว่ะ มันหักแบบหักแดงแล้วมันแรงเลยครับเฟียสอะ พยายามตามอยู่ครับคุณดู โอเค
マーカーの位置でサイドブレーキよ。
แรงจริงๆครับเฟียส
レース中は常に注意して。
โอเคครับ เฮ้ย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  โอเคครับได้อยู่ เฮ้ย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 ไอเฮ้ย
サイドブレーキをかける時間を短くして、車体を安定させて。
ผมบ้านคนดู อดหล่อเลยด่านนี้ ครับ โอ้แต่เรื่องเราจะแพ้ top speed อีไมล่าดิ โอ้เกม แต่ก็โอเคครับ ก็บอกเลยครับว่ามันขึ้นเขาโหดครับ GTR 32 อ่ะด่านเนี้ยมันขึ้นเขาโหดมากครับใครเล่นช่ำๆนี่บอกเลยครับว่าสุดจัดนะครับด่านเนี้ยก็พอหอมปากหอมคอกันแล้วนะสำหรับ GTR 32 ของเรานะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ GTR 32 ของเรานะครับ ก็บอกเลยนะครับว่าเป็นรถที่ค่อนข้างที่จะ feel good อยู่พอสมควรเลยนะครับ ก็ถ้ามีงบเนี่ยผมอยากให้เก็บไว้นะครับ ก็อยากให้เปิดเก็บไว้นะครับ แต่ถ้าไม่ชอบเนี่ยก็สามารถลองขับ แล้วก็ตัดสินใจอีกทีก่อนเปิดก็ได้นะครับสำหรับเจ้าตัว Nissan Skyline GTR R32 ของเรานะครับผมเนี่ยค่อนข้างที่จะ love it มากๆเลยนะครับสำหรับคันนี้นะเป็นรถที่ค่อนข้างที่จะเล่นง่ายมากๆเลยนะครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะชอบแล้วก็อาจจะไม่ชอบก็ได้นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัว GTR 32 นะครับมันก็อาจจะเข้าในวันที่หลังวันที่ 9 นะครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเตรียมตัวเตรียมเพชรไว้นะครับถ้ามีก็เปิดไม่มีก็ไม่ต้องเปิดนะครับผมบอกแล้วนะว่าถ้าไม่มีการันตีไม่ต้องเปิดนะครับตามนี้เลยนะครับแต่ถ้าเปิดเนี่ยผมก็อยากให้สักเม็ดหนึ่งนะครับมันก็โอเคแล้วนะแต่ถ้าไม่มีเม็ดเนี่ยเล่นได้ไหมเล่นได้แหละครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็เหมือนเดิมครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับว่าจะเป็นคลิปอะไรสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย